โอ้โหไปแล้วให้ถ่ายอ่ะโอ้โห
เรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์ภัยพิบัติครั้งใหญ่เลยทีเดียวนะครับสำหรับเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาที่ต้องบอกเลยนะครับว่าทำเอาคนทั่วกรุงรวมถึงคนทั่วประเทศนะครับรู้สึกแตกตื่นกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียวหลังจากที่ในพื้นที่จังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับและก็อีกหลายๆจังหวัดสามารถรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวนะครับที่มีจุดศูนย์กลางมาจากประเทศเมียนมานะครับโดยมีความรุนแรงถึงขนาด แปดจุดสอง แมกนิจูดรวมถึงได้เกิด after shock หลังจากนั้นอีกนับร้อยครั้งเลยทีเดียวครับซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับที่ประเทศไทยของเรานะครับต้องบอกเลยว่าได้รับผลกระทบไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับซึ่งที่ได้รับผลกระทบที่ร้ายแรงที่สุดนะครับก็คือตึกถล่มที่พื้นที่เขตจตุจักรนะครับซึ่งเป็นตึกของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินแห่งใหม่นะครับหรือว่าสตง.ที่มีความสูงถึง สามสิบ ชั้นนะครับแล้วก็ใช้งบประมาณในการก่อสร้างนะครับกว่า สองพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ล้านบาทเลยทีเดียวซึ่งตอนนี้นะครับทางด้านของเจ้าหน้าที่ก็กำลังเร่งตามหานะครับแล้วก็ช่วยเหลือผู้ที่อาจจะรอดชีวิตอยู่ใต้ซากตึกโดยในเบื้องต้นนะครับก็ได้มีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตแล้วกว่า สิบ รายเลยทีเดียวครับ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับหลังจากนั้นก็ได้มีวิศวกรผู้เชี่ยวชาญนะครับออกมาแฉถึงโครงสร้างของตึกสตง.แห่งนี้นะครับว่าเป็นไปตามสมมติฐานอาคารสตง.ใช้เหล็กที่เป็นเหล็กที่มีปัญหาปริแตกซึ่งเป็นเหล็กสองชั้นแข็งนอกอ่อนในและรอยขาดหากเหล็กถูกบิดไปบิดมาจะปริแตกร้าวเข้าในพื้นที่หน้าตัดและทำให้หน้าตัดเหล็กลดลงซึ่งเหล็กเกรดนี้ไม่เหมาะสมสำหรับการสร้างอาคารสูงที่มีการขยับตัวแต่อย่างใดโดยเหล็กเส้นที่เจอในที่เกิดเหตุในโครงการก่อสร้างอาคารสตง.เป็นโรงงานเหล็กที่ได้มาตรฐานมอก.แต่ข้อสังเกตก็คือมีเหล็กบางยี่ห้อที่เป็นเหล็กเก่าหรือว่าเหล็กรีไซเคิลแล้วนำมาเติมธาตุให้เกิดความแข็งและก็เหนียวซึ่งตรงนี้ก็เป็นอีกจุดที่จะต้องดูผล test จากแลบของสถาบันมาตรฐานอีกทีต่อไปและล่าสุดนี้นะครับต้องบอกเลยว่าส่อโป๊ะแตกเขาเต็มๆเลยทีเดียวนะครับเมื่อทางด้านของเจ้าหน้าที่นะครับได้เข้าไปตรวจสอบบ้านหลังหนึ่งนะครับเลขที่ ห้าแปดสองทับสามศูนย์ศูนย์ ซึ่งปรากฏข้อมูลจากการสืบสวนก็เชื่อนะครับว่าน่าจะเป็นที่ตั้งอีกแห่งหนึ่งนะครับของบริษัท China Railway Number สิบ ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของรัฐวิสาหกิจจีนขนาดใหญ่นะครับที่มาร่วมเป็นกิจการร่วมค้าดำเนินการก่อสร้างอาคารสตง.ดังกล่าวนี้นะครับซึ่งบ้านหลังนี้ก็มีลักษณะเป็นที่พักกึ่งออฟฟิศนะครับแล้วก็ไม่มีการจดทะเบียนเป็นบริษัทกับทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้าแต่อย่างใดนะครับและจากการตรวจสอบก็ได้พบนะครับว่ามีคนไทยแปดรายหญิงสัญชาติจีนอีกหนึ่งรายแล้วก็ผู้ที่วีซ่าถูกต้องบุคคลที่ไม่มีสถานะทางทะเบียนเพศชายหนึ่งรายที่ขออนุญาตเดินทางออกนอกพื้นที่ถูกต้องนั่นเองครับ ซึ่งสำหรับในส่วนของหญิงชาวจีนที่พักอาศัยอยู่ในบ้านหลังดังกล่าวนี้นะครับจากการตรวจสอบก็ได้พบนะครับว่าไม่พบว่ามีการแจ้งที่พักคนต่างด้าวตามมาตรา สามสิบแปด แห่งพรบคนเข้าเมืองแต่อย่างใดจึงได้ทำการเปรียบเทียบปรับเจ้าบ้านนะครับหรือว่าผู้ครอบครองเคหสถานดังกล่าวนี้ไปที่เรียบร้อยแล้วและนอกจากนี้นะครับจากข้อมูลเพิ่มเติมจากคุณพุทธอภิวรรณนะครับผู้ประกาศข่าวชื่อดังทางช่องแปดก็ได้มีการออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้อีกด้วยนะครับว่าบริษัทจีนเจ้าของตึกถล่มรีบถอดป้ายชื่อออกสื่อเจอคราบชัดเจนบนผนังสูดหายใจลึกๆกุมมือให้แน่นงานนี้ยาว
หนูเวียนหัวแล้วเนี่ย
อืม ตึกถล่มมาแล้ว ตึกอะไรวะเนี่ยถล่ม
โอ้โหไปแล้วให้ถ่ายอ่ะโอ้โห ตอนแรกนั้นเราจะอยู่ยังไงนี่
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์